ได้ไหม
สุดกว่านี้แล้วขอเร็วกว่านี้
ใช่
สุดกว่านี้แล้วขอเร็วกว่านี้ขอจังหวะเมื่อกี้มันเป็นฮูฮูฮูอันนี้ขอเป็นฮูฮู ขอเป็นจังหวะนี้นะ
นั่นแปลว่า คนที่เป็นคนนำต้องทำท่าให้ชัดมากทีเดียว
ใช่ค่ะ
เพื่อนถึงจะก๊อปปี้เราได้เหมือนถ้าเรามาทำครึ่งๆกลางๆแบบเนี้ย เพื่อนก็ไม่รู้หรอกคิว
โอเค freeze ค่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ลืมมองคิวลืมมองคิวคิวครูขอดูแป๊บนึงครูขอดูคิวทำ10ท่า10เสียงแบบที่ไม่คิดเลยเมื่อกี้คิวยังมีความคิดอยู่เป็นทศกัณฐ์บ้างละไมเคิลแจ็คสันบ้างละมันยังมีแบบท่าอยู่นะลูก10ท่า10เสียงแบบเร็วจังหวะนี้นะ
จะตบให้
ขอดูทุกคนดีกว่าจังหวะนี้10ท่า10เสียงนะคะไปค่ะ 3 2 1ไป
เอามือออกมานะ
โอเค ล็อกท่ามากขึ้นสิล็อกท่ามากขึ้นสิเมื่อกี้มันยัง
ใช้มือให้มากกว่านี้นะ
เป็นอย่างนี้นะเมื่อกี้มันยังเป็นอย่างนี้นะโอเคนะคะพร้อมนะคะ3 2 1โอเคบางคนเป็นง่อย
ถามหน่อย ไอ้เมื่อกี้มีใครคิดทันมั่ง อย่างนี้แหละ
แบบนี้ลูก ที่ครูต้องการ
เอาให้ตัวเองคิดไม่ทันอ่ะ
ที่ครูต้องการคือแบบนี้แหละดังนั้นมันต้องเร็วนะคะดังนั้นมันต้องเร็วนะคะ
ใช่ ถอยหลังนะ
ถอยหลังไว้นิดนึงให้มีสเปซโอเค
ถอยหลังนะ เวก เร็วกว่านี้
โอเค freeze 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 สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อผ่านคิวตัวเองไปแล้วมองเพื่อนจ้า
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วผ่านตัวเองไปแล้วมองเพื่อน
สบายใจไม่ทำดีกว่า
no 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 อย่าโฟกัสที่คิวตัวเองมากค่ะ ยอมปล่อยให้ตัวเองอะค่ะฟรีๆอะทุกคนกระโดดพร้อมกัน5ทีไปค่ะสูงๆกระโดดสูงที่สุด
ไปค่ะ สูงที่สุดแต่ข้างบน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 
สูงที่สุดแต่ข้างบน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 เอมเริ่มค่ะไป โอเคเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะคิวเริ่มไปค่ะ
คิวเริ่มไป
เด็กใจเย็นมีสติถึงแม้ครูจะบอกว่าไม่ต้องสนใจกับท่าของตัวเองแต่ทุกคนต้องมีสติทุกคนต้องมีสติทุกคนต้องมีสติเอาใหม่นะเอาใหม่นะลูกเอาใหม่นะลูก
มันหลุดได้นะถ้าเราหัวเราะปุ๊บหลุดได้แล้วจับตัวเองให้ทันเฮ้ยกลับมาฉันทำไมอยู่ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าฉันหลุดต่อไปเรื่อยๆแปลว่าอะไร คุณก็ต้องทำอยู่แบบนี้ มุกเลิก เร็ว
โอเคหยุดพอสแถวนี้ทำเพื่อนงงถูกไหมเวแถวนี้ทำเพื่อนงง ด้วยการที่เพราะอะไรเพื่อนงงเพราะอะไร
แป๊บหนึ่ง
คือมุกก็มาอย่างเงี้ย
เพรา
หมดเวลาแล้วเนี่ยผมงงมากเลยอะ
ะหนูไม่ได้ทำท่าหนูให้ชัดถูกไหมมุกก็ทำท่าอย่างนี้แล้วหนูใช้ต่อคือท่านี้ถูกไหมแต่หนูไม่ได้ทำท่าให้มีจุดจบที่ชัดเพื่อนก็ตกลงมันเป็นท่ามุกหรือเป็น
ใช่ครับ
มันจะต้องเริ่มตรงไหนวะ
ท่าแม็กกันแน่ เออ
มันเร็วมากเลยครับ มันเร็วแล้วลงไปเนี่ยก็หมด จริงๆ
คือถ้ามันมามันแค่ต้องตึง
ไม่ใช่คือต้องมันจะผมตอบมุกแล้วพอมุกไปเฮ้ยแล้วก็จะพูดออกมา
เดี๋ยวเราลืมอะไรไปหรือเปล่าเรามีเสียงที่สั้นที่จะทำให้รู้มันต่าง อย่างเงี้ยทำไมเพื่อนคนอื่นจะไม่รู้
แต่มุกก็ต้องแบบว่าท่าชัดคมขึ้นแล้วนะลง รอบสุดท้ายครูขอดูให้แบบว่า เป็นกำลังใจให้ฉันหน่อย
โดย ที่ไม่ผิดเลยหมายถึงว่าไม่ผิดแปลว่าไม่ต้องพลาด
ไม่ต้องคิดอะค่ะ
มาคอมเมนต์กัน
ไม่ต้องคิดไหนลองดูไปพี่ปา
ภูมิ เร็วเร็ว เร็ว
โอเคมุ
รู้แล้ว
กเมื่อกี้ที่มุกเอาใหม่ดูไปมุกเริ่ม ยังเอาใหม่ค่ะ มีสตินะคะเอาใหม่นะคะภูมิเริ่มไปค่ะ
มุกเขาไม่ค่อยสบายนะครับ
มุกโอเคเปล่า
เขารู้สึกมุกจะช้า
มุกไม่ต้องใช้เสียงคนเดียวแต่ทำท่าให้เท่าเพื่อนโอเค
ไม่เกี่ยวกับเสียงครับเหมือนปวดหัวเลยครับ
อ๋อปวดหัวใช่ไหม
ไม่ก็เลยช้า ไม่เห็นเขาช้าๆไม่เห็นเขาช้าๆจริงเห็นเขาช้าๆ
เข้าใจ
อ๋อหนูช้าใช่ออกมามุกออกมาดูเพื่อนมุกออกมาดูเพื่อนมุกออกมาดูเพื่อน
มุกออกมาก่อนมุกออกมาก่อน
ทำความดีความชอบเหรอ แม็กไปค่ะ Freeze ค่ะ freeze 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 สิ่งที่ครูเห็นค่ะครูตลกมากพอครูมายืนออกข้างนอกคือทุกคนพอหมุนมาที่ตัวเองค่ะทำท่าเดิมอีเจ้าเอมก็มาท่านี้ตลอด
นี่
อีเจ้านี้ก็จะมีท่าแบบอีนี่ก็จะมีท่านี้บางคนก็จะมีท่านี้
ท้าทายตัวเอง
ท้าทายตัวเองอ่ะทำท่าที่ตัวเองคิดว่าไม่เคยทำอ่ะมุกช่วยครูดู
ท้าทายตัวเอง พี่เมย์
มุกช่วยครูดู
เพราะเว พี่เมย์
โอเคพอแล้วตบมือตัวเองหน่อยอย่างน้อยมันก็ดี อย่างน้อยมันก็ดีโอเคนะ โอเคนะ
นั่งพัก5 วิแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมต่อไป
ให้เอา5 วิให้ยืนยืนพักอย่านั่ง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 ยืนหายใจไปก่อนลูกอ่ะ คือไอ้ช่วงเวลาที่แกพักแกก็คุยแกก็นับโอเคแปลว่ามันยังไม่เหนื่อย
หมดพอดี
โอเคค่ะ
อันต่อไป
อันต่อไปค่ะเราจะทำเมื่อกี้ค่ะเราใช้สัญชาตญาณของเราโดยที่เราไม่คิดแล้วใช่ไหมคะคราวนี้ค่ะครูจะให้เราอะค่ะรู้สึกถึงผลกระทบจากสิ่งต่างๆข้างนอกแล้วลองให้ความรู้สึกของเราอะค่ะมันทำงานว่าเมื่อไหร่มันมีอะไรมากระทบเราทำให้เรารู้สึกอะไรเช่นยกตัวอย่างเช่นวันที่เราแบบออกไปในวันที่รู้สึกว่าท้องฟ้ามันมืดเราก็ยังรู้สึกเศร้าสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบกายเราอะค่ะให้เรารู้สึกมันกระทบกับเราแล้วทำให้เราอยากแสดงออกไป นะคะโดยที่เราไม่ต้องคิดว่าเราจะเล่นอะไรเราจะทำอะไรแค่ปล่อยให้ตัวเรามันรู้สึกลองดูไหม
กิจกรรมนี้เรียกว่า kinesthetic response นะคะ ก็คือ
Kinesthetic response
kinesthetic response
แปลไทยแปลไทยพี่ปาง เจ้าปางแปลสิ
response คือ react บางอย่างของเรา response บางอย่างกับเราที่มันเกิดจากภายนอกที่มันมากระทบ ภายนอกมากระทบปุ๊บอะไร react อะไรของเราที่มันถูกออกไปนะคะ ทำได้4อย่างคือ เดิน นั่ง กระโดด และวิ่ง เดินนั่งกระโดดและวิ่ง โอเคนะคะ6คน
ครูขอว่าแบ่งค่ะ6คนเอา V1 ถึง V6 มาก็ได้
เอาทีมตัวเองดีกว่า
อ๋อโอเค
แบ่งเป็นทีมตัวเองทีมไหนก่อนก็ได้ ใช่ทีมละ3 3 3 3มุกนั่งก่อนไหมลูก
มุกไม่ไหวฮะ มุกรู้ตัวเองนะถ้ามุกไม่ไหวมุกบอกครูนะ
ใช่ เพราะว่าอันนี้มันจะ
มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยถ้ามุกไม่ไหวปุ๊บบอกครูเลย
ที่เหลือนั่ง
หนู save ตัวเองนะลูกเพราะครูไม่รู้ว่าหนูรู้สึกแค่ไหนเนาะ
เหมือนเป็น
ผู้ชาย 3 คนผู้ชาย3
ลู่วิ่ง
คนผู้หญิง2 คน
เป็นแถวนะคะเหมือนเป็นลู่วิ่งทุกคนมีลู่เป็นของตัวเองถอยหลังไป
คนอื่นนั่งมาลูกมา
โอเคแป๊บนึงนะยืน
ให้ทุกคนมีพื้นที่นะโอเค
อยู่กับที่ฟังนะคะเราจะ จำตอนที่เราชาร์จพลังได้ไหม ทุกอย่างเหมือนกันเลย อะไรที่มัน กระทบเรา เอาออกมานะคะ สิ่งที่ทำได้มีแค่4อย่างเดินวิ่งกระโดดนั่ง ทุกคนมีลู่ของตัวเองสิ่งที่ทำได้คือคุณจะเดินวิ่งกระโดดนั่งได้อยู่แค่ในลู่ของตัวเอง โดยที่ไม่ได้เกิดจากการที่ฉันอยากจะทำแล้วครั้งนี้ ไม่ใช่ฉันอยากจะทำบางอย่างแต่บางอย่างมันส่งผลให้ฉันทำอันนี้ บางอย่างมันส่งผลให้ฉันกระโดดว่ะ โอเคนะถอยหลังปีก็ได้
ให้ทุกคนนะคะ ปรับสายตาของเรามาเป็น soft focus อะค่ะ
บอกไปแล้วเนาะ soft focus คืออะไรนะ
soft focus นะ คือเห็นเบลอๆ
เอามือออกมาข้างๆค่ะทำร่างกายตัวเองให้พร้อมที่สุดคือการยืนท่าที่ว่างเปล่าที่สุดทิ้งไหล่ลงไป ทิ้งมือไว้ข้างๆ soft focus ไปข้างหน้า
เพื่อน
ถ้า